สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันกับลาวพัฒนา ท่านผู้ชมมื้อนี้มี ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาเบิงฮานอยกันก่อนท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ หลังจากที่หลุดไปมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะกลับเข้ามาละท่านผู้ชม เมื่อวานนี้กลับเข้ามาแตกทั้งสามรอบเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ แอดมินหนูน้อยลืมดอกจันให้ แอดมินหนูน้อยได้ตอบคุณแม่อยู่ใต้คลิปอยู่เด้อค่ะเด้อว่าดอกจันเจ็ดสองกับเจ็ดสามท่านผู้ชม ไปดอกจันอีกเที่ยนึงในกลุ่มเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทักท้วงมากบ่ดอกจันให้เมื่อวานนี้ก็ดอกจันติดดาวให้เนาะค่ะเนาะติดดาวให้เจ็ดสองเจ็ดสาม วิ่ง เจ็ดรูดเจ็ด มาตามนัดเด้อท่านผู้ชม เข้ารอบพิเศษก็คือเก้าสองเจาะแตกเด้อค่ะเด้อเจาะแตกนะคะเก้าสอง ปกติเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าตัวกลับเด้อค่ะเด้อเจาะบ่แตก เลี้ยวก็ วี ไอ พี สามตัวแตกนะคะสามเจ็ดสองท่านผู้ชม ตัวที่ติดดาวนะคะเนาะ ติดดาวเมื่อวานแตกสามรอบ พิเศษปกติและ วี ไอ พี ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็โชคหมานกันไปเนาะค่ะเนาะทั้งสามรอบท่านผู้ชมแล้วก็ สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ เจ็ดสองสาม แตกไปที่ตัวโต๊ดนะคะ เอาสำหรับท่านใดที่ถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อมาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะเอาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยลืมเอิ่นพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่ม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มรายปีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อ ทักเขามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เขามาหาแอดมินหน่อยนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เขามาแล้วตรงนั้นบ่แม่นกลุ่มเด้อค่ะเด้อ อ่าเขามาแล้ว ส่งสติกเกอร์เขามาก่อน แล้วก็ แอดมินหน่อยสิแจ้งกฎก่อนเข้ากลุ่ม หลังจากนั้นก็ สิเชิญเข้ากลุ่มนะคะเนาะเพราะว่า ไอ ดี ไลน์ นี่บ่แม่น ไอ ดี ไลน์ กลุ่มเด้อท่านผู้ชมเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวแอดมินหนูน้อย ลิงก์ไลน์ก็ไม่ใช่ลิงก์ไลน์กลุ่มนะคะ บ่แม่นกดเข้ามาแล้วเข้ากลุ่มเลยบ่แม่นเด้อท่านผู้ชม เป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยหลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยจะเชิญเข้ากลุ่ม อีกต่อไปนะคะ เอาท่านผู้ชมบัดที่นี้เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยได้ลงลาวพัฒนาชุดใหญ่ ชุดครัวใหญ่นี้ก็คือชุดเต็มสามสิบสามคู่บัดที่นี่ แอดมินหนูน้อยเขียนวันที่ผิดเด้อค่ะเด้อ อ่าไปเขียนวันที่สี่แก้ให้แล้วท่านผู้ชม เป็นวันที่หกนะคะมื้อนี้วันศุกร์นะคะเนาะศุกร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ข่าวเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยแจ้งข่าวแล้วก็แก้วันที่ให้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาชุดเต็มชุดใหญ่ ชุดนี้ท่านผู้ชม เข้าบนล่างแทบทุกงวดนะคะ อ่าได้กำไรเด้อค่ะเด้อถ้าเล่นตาละสิบบาทนะท่านผู้ชมตาละสิบบาท ถ้าถูกบนล่าง เราก็จะได้กำไรอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ อ่าเว็บเก้าสิบแปดบาทเด้อค่ะเด้อถ้าหากท่านใดที่แทงเว็บหนึ่งร้อยบาทก็จะได้เยอะกว่านั้นนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอบัดที่นี่ ลาวพัฒนาชุดเต็ม ถ้าสิเอามดนี่ อย่าตัดทิ้งเด้ท่านผู้ชม ถ้าเห็นแล้วแคปหน้าจอฟ้าวไปซื้อแต่เช้าเลย ถ้าซื้อยามมื้อแลงเลขในนี่อาจสิเจอเลขปิด ถ้าเจอเลขปิดแล้ว คุณพ่อคุณแม่อย่าส่งเด้ โพยนี่ให้ยกเลิกทั้งโพยเลยนะคะถ้าส่งไป ถ้าเกิดเลขมันโดนโตปิด ขาดทุน นะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิบอก ถ้าเจอเลขปิด ให้ยกเลิกโพยทั้งหมดเลยนะคะก็คือตัวเลขในนี้ท่านผู้ชมให้ยกเลิกหมดเลยบัดที่นี่หากท่านใดทีว่ามันหลายโพด พอพอแม่แม่กะหาเหล็กเด่นเด้อค่ะเด้อ หาเหล็กเด่นมาตัดเอาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาบนล่างไม่เกี่ยวกับเบิ้ลหามอยู่ในตารางนี้หลักท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หาเหล็กเด่นมาคัดเอาเด้อค่ะเด้อ สมมติว่า มักเลขหก กะมาคัดเอาแต่เลขหก มักเลขเจ็ดกะมาคัดเอาแต่เลขเจ็ดที่มันติดกันนะท่านผู้ชมที่แอดมินหนูน้อยจับคู่ให้อันใดมันติดเจ็ดนะท่านผู้ชมกะ ดึงออกไปอันใดมันติดหกก็ดึงออกไปติดแปดก็ดึงออกไป กะสิเหลือหน่อยลงเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้หากท่านใดที่ว่าบ่อยากคัดปวดหัว อยากเอาเมิดนี่เลย จัดไปเลยท่านผู้ชม บนล่างไปกลับด้วย เด้อค่ะเด้อ ก่อนพ่อพ่อแม่แม่จิตตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนพิจารณาเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสถิติเข้ามากกว่าหลุดเข้าแทบทุกงวดนะคะ เอาบัดที่นี้ ต่อมาท่านผู้ชม มาตามฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นจับวินนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สี่นะคะเลขเด่นจับวินนะคะ เด่นศูนย์กับหนึ่ง สิบห้าคู่วินนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ จริงๆแล้วแอดมินได้สูตรหนึ่งมามาตัดท่านผู้ชม มาตัดหกคู่เด่นเน้นเจาะให้ แอดมินหน่อยก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้อง เอาหกคู่เท่านั้น บัดที่นี้เมื่อวานนี้เก้าเจ็ดมัน บ่โดนโตเจาะเนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ทุนหน่อย เอาแค่หกหางกับพ่อท่านผู้ชมเพราะว่าหลังๆมานี่ส่วนมากสิเขาในหกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาแค่หกคู่เด่นเน้นเจาะพ่อท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินหนูน้อยสิจับให้สิบห้าคู่วินเต็มคือเก่าเด้อค่ะเด้อบางท่านเพิ่นเล่นหวยหุ้นนำ แอดมินหนูน้อยก็สิเจาะให้หกคู่เด่นเน้นเจาะแล้วก็ ติดดาวให้สองคู่วัดใจเหมือนเดิมนะคะเนาะ แอดมินเน้นย้ำหกคู่เด่นเน้นเจาะได้แล้วคือหยุดนะคะ หนึ่ง สี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ และสามสี่นะคะ มื้อนี้เลขเด่นประจำวันท่านผู้ชมเด่นประจำวันเป็นคือมื้อวาน แต่ว่าเลขตารางนี่บ่เด่นทอมื้อวานเด้อท่านผู้ชม ได้เลี้ยวคือหยุดนะคะ เด่นประจำวันมาชนกับในตารางแอดมินน้อยก็คือสามตัวเดียวเท่านั้น เมื่อวานนี้ชนเจ็ดตัวเดียว ชนเจ็ดตัวเดียวเมื่อวานนี้แต่ว่ามันมาชน ใส่หม่องเด่นเด้ท่านผู้ชมหม่องเด่น บัดที่นี่เมื่อนี้มันชน ประจำวันมาชนใส่กับเลขติดบ่เด่น เมื่อนี้ สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่ถ้า ทางเลขมาเมื่อนี้แอดมินหน่อยเจาะให้เด่น ศูนย์รองหนึ่ง วิ่งศูนย์รูดศูนย์เด้อค่ะเด้อ วิ่งศูนย์รูดศูนย์ หกคู่เด่นเน้นเจาะศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งแปด เจ็ดสามและแปดสามนะคะ สองคู่วัดใจ ติดดาวก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวสิลืม ศูนย์แปดกับศูนย์สามนะคะ ถ้าเลขมาแอดมินคิดว่าทางเลขมันน่าสิมาจังสีนะท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สามตัวยี่สิบคู่สามตัวเริ่มมาแล้วเด้อค่ะเด้อสามตัวเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่อย่าเพลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่ มักเล่นมักลงสามตัวเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมนะคะเน้น กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้เร็วคือหยุดนะคะ อ่ะสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านใดสนใจสบู่กาแฟยาสีฟัน โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้า ถูตัวได้นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุ้มนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ ส่วนเขาชะงุ้มนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กเด็กแดงใช้ได้ ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท สบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ อ่ะพ่อพ่อแม่แม่ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ โทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ ถ่ายคลิปนี้แอดมินน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคให้มานทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ